สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับตัวนี้เลยนะครับ Tsunami MK61 Max นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดเป็น Mechanical Keyboard นะครับ เป็นตัว Outemu นะครับ 60% นะครับ มี 61 คีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างข้างในนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ มาเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น Tsunami นะครับ MK61 Max นั่นเองนะครับ เป็น Gaming Keyboard นะครับมาแกะดูนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บนะครับนี่เลย ก็จะเจอคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันจะมีนี่อุปกรณ์เสริมนะครับ มาให้เรามาดูก่อนว่าในอุปกรณ์เสริมมันมีอะไรบ้างนะครับ ในอุปกรณ์เสริมนั้นก็จะมีสวิตช์ให้นะครับ สวิตช์สีแดงนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ มาให้ แดง 1 2 3 4 แดง 4 นะครับ น้ำตาล 4 นะครับ ก็เผื่อใครอยากจะไปเปลี่ยน ปุ่มไหนก็จัดไปได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ดึงปุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นดึงสวิตช์นะครับ ใช่ไหม ใช่แหละ นะครับ ลองไปดึงดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น สายไฟนะครับ ก็จะเป็น Type C ไป Type A หรือ Type A ไป Type C นั่นเองนะครับ ก็เอาไว้ชาร์จก็ได้ หรือว่าเอาไว้เสียบเพื่อที่จะใช้งานแบบเป็นสายก็ได้นะครับ ไปสบายอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็อุปกรณ์มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็น นี่เลยคู่มือนะครับ ก็จะบอกวิธีการใช้งานนะครับ การใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ การเปลี่ยนสีไฟนะครับ การเซตนู่นเซตนี่นะครับ ความเร็วนะครับของคีย์บอร์ดทำได้หมดเลยนะครับ มา เรามาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่านะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็รีวิวตัว MK61 Pro ไปแล้วนะครับ61 Pro ซึ่งลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเอามาใส่แบตเตอรี่ แล้วก็ทำเป็นบลูทูธแล้วก็ต่อ wireless ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเหมือนเดิมนะครับ ดึงแล้วหลุดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ต้องคอมเมนต์หน่อยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า คีย์บอร์ดรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างรายละเอียดของมันนะครับมาเดี๋ยวผมจะลง detail ให้ดูนะครับตัวนี้นะครับก็เป็น Tsunami นะครับ MK61 Max นะครับเป็นรุ่นที่ถัดมาจาก 61 Pro นะครับเป็นตัวที่แพงขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับวัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ พลาสติกทั้งตัวแหละครับ นะครับแต่ก็มีน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าข้างในอาจจะใส่เหล็กเข้าไปหรืออะไรหรือเปล่านะครับอาจจะมีแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับเรามาดูรอบข้างกันดีกว่านะครับโดยรวมนะครับตรงนี้ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ที่เปิดปิดนะตรงนี้เป็นยกระดับของ คีย์บอร์ดนะครับอันนี้นะครับตัวที่เขาส่งมานะครับ เปิดปุ๊บมันหลวมๆนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะหักนะครับ แต่อันนี้คงไม่ใช่ประเด็นแล้วครับถ้าคุณได้รับสินค้าไปแล้วเป็นอย่างนี้คุณก็เคลมได้นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว รับคลื่น 2.4 สำหรับคนที่ต้องการใช้แบบ wireless นะครับ ก็สามารถดึงมาใช้ได้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตินิดนึงนะครับไอ้ตรงเอา wireless เนี่ยโอ้โหจะบอกว่าเอาโคตรยากเลยนะฮะ ถ้าคุณไม่มีแรงหรือเล็บไม่แข็งแรงนี่เล็บหักได้เลยนะครับผมต้องใช้อย่างอื่นงัดขึ้นมานะครับถึงจะหลุดออกมานะครับดีไซน์ผมว่าตรงนี้ต้องปรับปรุงนะครับเพราะว่า ยัดง่ายนะครับแต่ดึงยากนะครับดึงยากมากต้องใช้นี่นะครับ อย่างงัดขึ้นมาไม่งั้นเล็บหักแน่ๆนะครับ แล้วก็ สวิตช์เปิดปิดอันนี้นะครับมันดู กิ๊กก๊อกไปหน่อยนะผมว่านะอันนี้กิ๊กก๊อกไปหน่อย นะครับอันนี้ต้องปรับปรุงนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าประเด็นต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ 60% นะครับ มีทั้งหมด61ปุ่มนะครับก็นับดูแล้ว61ปุ่มนะครับแล้วก็รองรับนะครับ Windows นะครับ Mac นะครับ iOS Android ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับเพราะเชื่อมต่อแบบบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับอยู่ที่ 1,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็เบื่อ เมื่อไหร่อยากใช้สายก็ใช้ใช้บลูทูธก็ใช้ใช้ 2.4 ก็ใช้แล้วแต่นะครับ ขนาดนะครับอยู่ที่นะครับ 29.7 นะครับคูณ 10.7 นะครับ ความหนาอยู่ที่ 3.5 นะครับเซนติเมตรนะครับน้ำหนักนะครับเขาเคลมอยู่ที่ 0.535 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวเราลองมาชั่งกันดูดีกว่านะครับตาชั่งผมนะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับแซวเล่นนะครับอันนี้เปิดก่อนนะครับลองชั่งดูนะครับเพียวๆเลยนะครับอันนี้อยู่ที่530นะครับก็ใกล้เคียงกับที่เขาพูดมานะครับเดี๋ยวเราเอารุ่นนี้มาโชว์ดีกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นน้องมันนะครับ รุ่นนี้หนักเท่าไหร่500พอดีนะครับก็อันนี้คงหนักแบตเตอรี่นะครับเป็น530ตามนี้เลยนะครับโอเคน้ำหนักผ่านป้ายนะครับ อาจจะบอกว่าตัวนี้นะครับก็เขารับประกันให้2ปีเลยนะครับ ก็ใช้งานยาวๆนะครับไม่ต้องกังวลนะครับอะไรเสียอะไรพังอะไรเจ๊งก่อนที่จะควรนะครับก็เอาไปเคลมกันได้เลยนะครับแล้วก็ ปุ่มเนี่ยอยากจะบอกว่า แต่ละปุ่มเนี่ยเขาเคลมว่ากดได้50ล้านครั้งเลยนะครับ ลองไปกดดู นะฮะกดวันละแสนครั้งยังไม่ทันตายก่อนนะครับ <laughs> พอจะได้เคลมนะครับนะฮะก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับวัสดุก็อย่างที่บอกครับเป็นพลาสติกนะครับใช้งานได้เรียบง่ายนะครับไม่มีอะไรหวือหวานะครับก็สำหรับคนงบพอประมาณนะครับอันนี้สามารถใช้งานได้นะครับเด็กๆหรือคนเริ่มต้นนะครับก็จัดไปนะครับนี้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า อย่าง งานนะครับตัวงานในการสกรีนเนี่ยผมว่าอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับไอตัวที่มันเป็น ปุ่มที่เอาไว้เรืองแสงนะครับอย่างเช่นผมเปิดให้ดูนะครับอันนี้ ถ้าสมมติเราเปิดนะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับพวกตัวที่มันเป็นมีไฟเนี่ยโอเคถ้าตอนที่มีไฟมันก็ชัดเจนดี แต่พอไม่มีไฟเนี่ยมันก็ เนี่ยพอไฟดับปุ๊บก็จะมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่โอเคนะพอเราใช้เนี่ยมันก็มีไฟแหละโอเคอันนี้ตัดทิ้งนะครับอันนี้อาจจะดูรายละเอียดเยอะเกินไปหน่อยนะครับก็แล้วแต่คนจะชอบเลยนะครับไม่ใช่ข้อเสียอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ผมจะบอกข้อดีแล้วกันตามที่ผมสังเกตมานะข้อดีคือเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้ทุกที่นะครับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลายอย่างนะครับทั้งทุกระบบนะครับแพลตฟอร์มนะครับใช้งานง่ายเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบนะครับทั้งสายนะครับเป็น Type C นะครับแล้วก็ต่อบลูทูธหรือว่าต่อ 2.4 ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับคุณสะดวกอะไรคุณก็จัดไปอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ข้อเสียนะครับตามที่ดูนะครับคือวัสดุดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ คือไม่ได้ดูหรูหราหรือว่าแบบ สมราคาคือมันสมราคาแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตามที่คาดหวังนะครับแล้วก็ งานสกรีนอันนี้บอกไปแล้วนะครับก็มันก็อาจจะไม่ค่อยชัดบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดมีไฟก็คือชัดเจนนะครับแล้วก็ปุ่มน้อยเนี่ย มันดีตรงที่ว่าพกพาง่ายใช้ง่าย หมายถึงว่าใช้งานง่ายหมายถึงว่าเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าเวลาใช้จริงๆเนี่ยมันจะลำบากนะครับเพราะว่าบางทีไม่มีปุ่ม นะ numpad นี้หรือว่าแบบแม้แต่จะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับอย่างอันนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเงี้ย กดอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องกดฟังก์ชันค้างกดแล้วกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับซึ่ง มันทำให้ใช้งานยากมากนะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้กดขึ้นขึ้นเลื่อนลงเงี้ยก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแต่คนที่ใช้บ่อยๆนี่ไม่ได้เลยนะครับมันเหมือนว่ามันช้าสุดๆต้องอาศัยความเคยชินนะครับเราต้องฝึกมันให้คล่องและทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้โดยง่ายดายนั่นเองนะครับโดยรวมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ๋อมีอีกอย่างนึงมีอันนี้เลย ประเด็นเลยนี่หลุดง่ายเหลือเกินนะครับอันนี้นี่ติเลยนะครับ จริงๆน่าจะล็อกให้มากกว่านี้นะครับนะฮะแล้วตรงนี้ก็ ถ้าถอดออกมาก็สวยดีอีกแบบนะครับนี่ ดูแบบเถื่อนๆดีนะฮะใส่เข้าไปก็ได้ถ้าจะชอบเลยคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็เป็นแบบ swappable นะครับคือสามารถที่จะเปลี่ยนปุ่มได้นะครับมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะครับ ที่ดึงปุ่มก็เป็นอันนี้แหละครับผมทำการดึงก่อนสมมติดึง F F1 ออกมานะครับนี่คีย์บอร์ดที่เขาส่งมาให้รีวิวนะครับตัวนี้จะเป็น Blue Switch นะครับซึ่งจะมี ความดังแล้วก็พิมพ์ได้มันดีนะครับ แล้วก็ทำการดึงนะครับ เวลาเราดึงเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าด้านไหนนะครับเพราะบางทีอีกด้านหนึ่งจะดึงยากนะครับ มาเดี๋ยวผมลองสุ่มดูก่อน ด้านนี้ไม่ใช่นะครับเราต้องดึงด้านนี้นะครับ ลองดูนะครับดึงมาสดๆนะครับ อ๋อรู้แล้วผมจะต้องเอานี่ออกก่อน นะครับจะได้ง่ายต่อการดึงนะฮะ หนีบเข้าไปอย่างนี้ โป๊ะแล้วก็ดึงออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ คือมันง่ายแหละนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยชินกับยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีหลายรุ่นนะครับที่เราต้องศึกษานะครับ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับการใส่ก็ ขาให้ตรงกันแล้วก็ยัดลงไปผมจะใส่ brown switch เข้าไปให้ดูนะครับนี่ก็ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ระวังขามันหักนะครับดูดีๆแล้วก็ยัดลงไป พอยัดได้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟก็จะติดเรียบร้อยนะครับ นี่เลยกดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ จะดึงออกก่อน ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเอาออกก็ ออกงี้นะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับก็ตามนี้นะครับง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆลองไปสั่งซื้อได้เลยนะครับราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่พันต้นๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นอีกนะครับลองเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับในเพจของ Tsunami นะครับแล้วก็ในลิงก์ใน description ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับอันนี้นะครับก็จะมีข่าวสารแล้วก็ไป subscribe ที่ช่องของ Tsunami ด้วยนะครับคุณจะได้รับข่าวสารนะครับแล้วก็ อะไรใหม่ๆแน่นอนนะครับโปรโมชั่นนะครับจัดไปได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็เดือน5นี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นแน่นอนนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับไม่ใส่ให้ดูแล้ว ไม่ได้ยากเกินไปนะครับง่ายมากๆนะครับนี่เสร็จแล้ว นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้สามารถที่จะต่อกับซอฟต์แวร์แล้วก็ปรับไฟอะไรได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปเก่าที่เคย ทำให้ดูนะครับอยู่ในคีย์บอร์ดอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไปให้นะครับยังไงก็ไปดูได้นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ โอเครีวิวตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวนี้นะครับ Tsunami MK61 Max นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับราคาประหยัดนะครับไม่แพงเกินไปนะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ทุกๆคนที่ต้องการนะครับคีย์บอร์ด gaming นั่นเองนะครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีโปรนะครับของทาง Tsunami เขาจัดให้นะครับภายในเดือน 5 นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูรายละเอียดทางข้างล่างนะครับ description นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไป subscribe ทางช่อง Tsunami เขาด้วยนะครับ ก็จะได้รับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆนะครับที่จะมีอีกมากมายเลยนะครับ และยังได้รับส่วนลดมากถึง 45%เลยนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดมากถึง 255 บาทเลยนะครับ ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเลยนะครับก็อย่าลืมไป subscribe แล้วก็ไปติดตามช่องของทาง Tsunami ด้วยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีสินค้าใหม่ๆมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บาย
ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ